ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรคนิยายในเรื่องเทพปรมาจารย์หลอมโอสถ ซึ่งสิ่งที่เจ้าหลินตงสันนิษฐานไปล้วนถูกต้องแม่นยำนั้นคือแผนการที่เย่หยวนกำลังวางเอาไว้ นอกเหนือจากโม่เอ้อถงแล้วคนอื่นๆที่เหลือเองต่างก็ต้องอยู่ในภาพลวงตาโดยสมบูรณ์และไม่มีทางทำลายได้แน่นอนในเวลาอันสั้น ในขณะนี้มีเพียงโม่เอ้อถงเท่านั้นที่ได้รับการดูแลจากเย่หยวนเป็นพิเศษ ตอนอยู่ในพื้นที่ระดับสามเย่หยวนตกเป็นเหยื่อและไม่มีโอกาสตอบโต้ใดๆเลย เพียงปลดปล่อยมายาจันทราออกไปนับเป็นขีดจำกัดของเขาแล้ว ทว่าในตอนนี้เย่หยวนกลับมีเวลามากเพียงพอสำหรับต้อนรับแขกผู้มาเยือนอย่างดีเยี่ยม ตระเตรียมค่ายกลเทพมายาพิชิตเก้าสวรรค์ต้อนรับอย่างอบอุ่นมาตราได้ว่าเป็นอาหารมื้อใหญ่ที่เขาจัดเตรียมสำหรับโม่เอ้อถงโดยเฉพาะ เมื่อโม่เอ้อถงพบว่าคนอื่นๆที่เหลือต่างหายไปอย่างไร้ร่องรอยเขาเองก็รู้ตัวในทันทีว่าตนพลาดท่าตกสู่ภาพลวงตาอีกครั้งแล้ว แม้เทียบกับมายาจันทรายังคงห่างชั้นแต่สิ่งที่ทดแทนเข้ามาคือรูปแบบล่าสังหารสุดเหี้ยมโหดของค่ายกลเทพมายาพิชิตเก้าสวรรค์ อย่างไรก็แล้วแต่นี่คือค่ายกลมายาที่สร้างขึ้นเพื่อฆ่ามีได้แน่นหนักทางภาพลวงสุดสมจริงดั่งวิชาเนตรเย่หยวนก่อร่างสร้างค่ายกลชนิดนี้สำหรับล่าสังหารโม่เอ้อถงโดยเฉพาะ แน่นอนปฏิกิริยาแรกของโม่เอ้อถงเมื่อทราบว่าตนติดอยู่ในภาพลวงตาคือเร่งรุดนำหยิบคันช่องทลายเงาออกมาในทันที แต่ในขณะเดียวกันนั้นเองแสงดับสีครามฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งโฉบเฉี่ยวออกจากห้วงแห่งความว่างเปล่าลวดลายลำแสงตัดผ่านไปมาคล้ายตาข่าย เฮ้อเหอเจ้าคิดหรือว่าท่านปู่เอ้อผู้นี้ง่ายต่อการบดเคี้ยวนัก โม่เอ้อถงเป็นถึงเซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์ไม่ว่าจะมาด้วยวิธีการใดแต่เขาจะหวาดกลัวแสงดาบเหล่านี้ได้อย่างไร เสี้ยวอึดใจต่อมาเขตแดนราชันสวนพลันเปิดใช้แผ่ขยายกว้างไม่รู้จบ แม้แสงคมดาบสีครามฟ้าเหล่านี้ช่างดุร้ายแสนเกรี้ยวกราดและเฉียบคมเหนือสิ่งอื่นใดทว่าอย่าหลงลืมโม่เอ้อถงเป็นพวกชนชั้นกินเจหรืออย่างไร เป็นไปได้ไหมที่เขตแดนราชันสวรรค์สุดแกร่งกร้าวของมันจะไม่สามารถทำอะไรแสงคมดาบได้เลย โม่เอ้อถงยิ้มเยาะปิติดีใจเป็นอย่างยิ่งกับตัวเอง เมื่อเห็นแสงคมดาบเหล่านั้นแตกสลายเป็นเสียงเสียงเขากล่าวขึ้นพลางระเบิดหัวรอสนั่นลั่น ฮ่าฮ่า ไอ้หนูความเข้าใจต่อแนวคิดของเจ้านับว่าไม่เลวเลยจริงๆแต่คิดจะปีนเกลียวเข้าจัดการท่านปู่เอ้อผู้นี้นับว่าเร็วไปร้อยปี ท่านปู่เอ้อจักทำลายภาพลวงตาทั้งหมดให้สิ้นซาก แล้วขอดูหน่อยว่าเจ้าจะทำอย่างไรต่อ เมื่อกล่าวจบโม่เอ้อถงเพิกเฉยต่อแสงคมดาบรอบข้างทั้งหมดและระดมพลังปราณเทวะกรอกเทเข้าใส่คันช่องทลายเงาอย่างเร็วจีมันตั้งใจที่จะทำลายภาพลวงตาทั้งหมดในอึดใจเดียว แต่ทันทีทันใดลางสังหรณ์สุดอันตรายพลันย่างกรายเข้าสู่จิตใจโดยตรง มันเงยหน้าขึ้นและเพิ่งค้นพบว่าเหนือห้วงแห่งความว่างเปล่าปรากฏแสงดาบนับไม่ถ้วนควบแน่นเสริมแกร่งรัศมีพิฆาตเคลือบอับคมดาบกลิ่นอายแผ่ซ่านสัมผัสถึงความอันตรายสุดขีดทั้งหมดนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใดกลับไม่มีใครทราบ ทว่าอย่างไรสำแดงตอนไหนกลับมิใช่สาระสำคัญแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือแสงคมดาบเหล่านี้น่าสะเทือนขวัญขวัญเกินเปินพลังอานุภาพของพวกมันอยู่ในระดับที่แตกต่างจากก่อนหน้าโดยสิ้นเชิง เย่หยวนหลบซ่อนตัวอยู่ในห้วงแห่งความว่างเปล่าณมุมหนึ่งเขากำลังเฝ้ามองโม่เอ้อถงและใส่ยะยิ้มเย็นไม่หยุดหย่อน เจ้าคิดหรือว่านายน้อยผู้นี้จะอนุญาตให้บีบนวดตามต้องการ ด้วยขุมพลังจากดาบพิชิตมารฟ้ามันได้เพิ่มเสริมพลังอานุภาพของค่ายกลเทพมายาพิชิตเก้าสวรรค์จนยกระดับไปอีกขั้น กระทั่งเหอใจเจียงยังต้องยอมจำนนต่อค่ายกลนี้แล้วเจ้ายังนับเป็นอันใด ดาบเป็นตายไร้จำกัด สังหาร ซุ้มเสียงสุดเย็นจัดดั่งน้ำแข็งแผ่ซ่านสะท้อนออกประหนึ่งวัฏจักรเป็นตายของสรรพสิ่งกระจ่างชัดต่อหน้าฟ้าดิน คมดาบสุดแกร่งกร้าวพิสดารเหนือค่ายกลเทพมายาพิชิตเก้าสวรรค์ดิ่งทะลวงใส่โม่เอ้อถงหวังเพื่อสังหารให้เด็ดขาด เมื่อเห็นภาพฉากนี้สีหน้าของโม่เอ้อถงพลันขาวซีดดั่งแผ่นกระดาษในครานี้มันยังจะสนใจทำลายค่ายกลอีกได้อย่างไร สองมือเร่งกรอกเทพพลังปราณเทวะลงในคันช่องทลายเงาอย่างบ้าคลั่ง คันช่องทลายเงา ทำลายสรรพสิ่งให้สิ้น โม่เอ้อถงกูร้องเสียงต่ำลั่นคันช่องทลายเงาเปล่งแสงเจ็ดสีสุดวิจิตรพิสดารออกมาคลื่นกระแสพลังสุดเดือดดุสาดก้องออกมาจากผิวคันช่องและเข้าปะทะกับแสงคมดาบเหล่านั้นโดยตรง สุดยอดการโจมตีทั้งสองขั้วพุ่งเข้าชนสนั่นจนก่อเกิดแรงระเบิดอย่างมืดฟ้ามัวดิน ฮ่าฮ่าท่านปู่โม่ที่สองผู้นี้มีเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมือเช่นกันหวังว่าค่ายกลนี้จะทรงพลังต้านทานได้ไหว เขามั่นใจยิ่งในพลังสุดวินาศสันตโรของคันช่องทลายเงานี้เป็นเพียงพลังส่วนหนึ่งของมันเท่านั้นในขณะที่แสงคมดาบเหล่านั้นมาถึงขีดจำกัดแล้ว แต่ในไม่ช้าในตาดำของมันพลันต้องหดเล็กตีบตันในทันใด จู่ๆพลังงานสุดขั้วสองสายพลันอันตรธานหายลับจากสายตา พวกมันหายไปต่อหน้าต่อตาอย่างไร้ร่องรอย เหตุการณ์ผิดประหลาดเช่นนี้ทำเอาโม่เอ้อถงขนลุกขนชันตั้งตระหง่านจนปลายสุด แสงคมดาบที่อันตรธานหายไปทะลวงฝ่าออกจากห้วงแห่งความว่างเปล่าพร้อมโพล่งประจักษ์ชัดต่อหน้าต่อตามันอีกครั้ง แดนกระบี่ปีศาจทลายสวรรค์ บทขยี้มันซะ ปฏิกิริยาการตอบสนองของโม่เอ้อถงไม่ช้าหรือเร็วจนเกินไปเสี้ยวอึดใจที่แสงคมดาบนับไม่ถ้วนทะลวงฝ่าห้วงแห่งความว่างเปล่าประจันใส่ท่วงทำนองกระบี่ในมือวาดผ่านสอดผสานเขตแดนราชันสวนอันน่าสะพรึงขยายตัวเข้าต้านรับในทันใด เว้นเสียแต่ดาบเป็นตายไร้จำกัดที่ผนึกกำลังเข้ากับค่ายกลเทพมายาพิชิตเก้าสวรรค์ช่างสาหัสสากรรจ์เกินรับมือได้ไหวอานุภาพการทำลายล้างของแสงคมดาบเหล่านี้น่าหวาดกลัวเกินจินตนาการ สุดท้ายนี้แดนกระบี่ปีศาจทลายสวนของโม่เอ้อถงมิอาจต้านรับแสงคมดาบได้หมดเขตแดนกระบี่พลันแตกสลายเสมือนเขื่อนน้ำกักเก็บถูกทำลายวินาศคลื่นพลังคมดาบสุดน่าสะพรึงระเบิดคลั่งถาโถมใส่ร่างโม่เอ้อถงจนทะลักท่วมท้นไม่หยุด ร่างของมันลอยเคว้งกลางนภาอากาศพร้อมกระอักเลือดคำโต ทว่าอย่างไร มันยังไม่จบแค่นั้น กระแสคลื่นพลังเจ็ดสีสุดวิจิตรพิสดารของคันช่องทลายเงาที่หายไปในคราวแรกพลันปรากฏขึ้นอีกครั้งและอัดกระแทกเข้าแผ่นหลังของโม่เอ้อถงสุดแรงเกิด โม่เอ้อถงกรีดร้องระงมเสียงหลงสุดเวทนาจัด กระแสคลื่นพลังของคันช่องทลายเงาผลักดันร่างของโม่เอ้อถงดิ่งพสุธาอัดพื้นดินจนกลายเป็นรูโหว่ลึกขนาดมหือมา โม่เอ้อถงกลายเป็นศพในทันที คันช่องทลายเงารีบบินออกจากหลุมบ่อพื้นดินมันทุบทำลายห้วงแห่งความว่างเปล่าและหนีไปอย่างรวดเร็วพร้อมเสียงปะทะลมดังหวือ เย่หยวนไม่คิดไม่ฝันเลยว่ากระทั่งยามนี้มันก็ยังสามารถหนีตายออกไปได้จริงๆซึ่งเขาเองก็มิได้เข้าขัดขวางแต่อย่างใด เขาตระหนักชัดถึงพลังอันไร้ขีดจำกัดของคันช่องทลายเงานี้ดีซึ่งเขาไม่สามารถปล่อยให้มันตกอยู่ในมือของคนที่เหลือได้เลย ดังนั้นตราบใดที่เจ้าของคันช่องทลายเงาเรียกมันถอยกลับไปนั้นเท่ากับว่าภารกิจของเย่หยวนสำเร็จลุล่วงแล้ว ปีศาจสี่ตนกับสุนัขหนึ่งตัวหาได้ครั่นคร้ามไม่แต่สิ่งที่เย่หยวนหวาดกลัวที่สุดกลับเป็นคันช่องทลายเงา เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้มันทรงพลังมากเกินไปไม่เพียงนำผู้คนเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้ผ่านห้วงแห่งความว่างเปล่าแต่มันยังมีคุณสมบัติทำลายภาพลวงตาได้อีกด้วยหากยังมีเจ้าสิ่งนี้ประจำการอยู่นั้นเท่ากับว่าเย่หยวนต้องเปลือยเปล่า ดังนั้นเขาจึงวางแผนเพื่อดักสังหารเมื่อถงโดยเฉพาะเพื่อทำให้คันช่องทลายเงาหนีเตลิดกลับไปก่อน การโจมตีครั้งนี้ได้กินพลังงานทั้งหมดของค่ายกลไปโดยสมบูรณ์รัศมีความน่าเกรงเกรงจางหายไปทันทีหลายส่วนและมีอาจรักษาเสถียรได้อีกนานนัก ราคานำจ่ายเพื่อสังหารโม่เอ้อถงในคราวนี้นับว่ามหาศาลมากเช่นกัน ร่างของเย่หยวนส่ายไปมาก่อนค่อยเจือจางหายไปอย่างน่าพิสดารเขาเร่งผสานรวมฟ้าดินและจากไปในทันที ประมาณสิบห้านาทีต่อมาค่ายกลขนาดมหึมาล่มสลายลงอย่างรวดเร็วพร้อมเสียงถล่มกึกก้อง วิสัยทัศน์ของโมต้าถงและคนอื่นๆที่เหลือพลันเบลอหนักและหลุดออกจากภาพลวงตาในเวลาต่อมา ทว่าภาพฉากตรงหน้ากลับต้องทำให้ดวงตาของพวกเขาแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ทั่วร่างศพของโมเออถงปกคลุมไปด้วยรอยแผลเวอะหวะมากมายจนไม่เหลือส่วนดีสภาพการตายของเขานับว่าน่าสยดใจอย่างยิ่งยวด พี่สอง น้องสอง โมตาถงเร่งแปรสภาพเป็นเงาสายหนึ่งพุ่งโฉบมาถึงข้างศพของโมเออถงก่อนค่อยๆประคองขึ้นมาและกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง อากก จี้ชิงหยุนแกต้องตาย เค้นคำดังกรีดเลือดหลั่งจากหัวใจโมต้าถงคำรามลั่นด้วยความอาฆาต พวกมันสามพี่น้องแต่เดิมเคยเป็นมนุษย์มิหนำซ้ำยังเป็นพี่น้องท้องเดียวกันอีกด้วยทว่าตั้งแต่แรกเกิดพวกมันกลับถูกลักขโมยหนีไปโดยฝีมือของท่านเจ้าเทวะและปลุกถ่ายพลังปีศาจให้และฝึกฝนสั่งการเรื่อยมา พวกมันกินนอนพร้อมเติบโตขึ้นมาด้วยกัน ระยะเวลา หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมานี้พัฒนาการของทั้งสามพี่น้องนับว่ารวดเร็วอย่างยิ่งภายใต้การดูแลของท่านเจ้าเทวะเส้นทางของพวกมันถูกสลักสรรสร้างขึ้นมาจากกองศพและความตายจนเติบใหญ่กลายเป็นเซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์สุดแกร่งกร้าวอย่างในปัจจุบัน ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ว่างานบุญหรือบูพวกมันสามพี่น้องมันมักทำงานผสานร่วมกันและไม่เคยล้มเหลวมาก่อนเลยสักครั้ง ทว่าพวกมันกลับคาดไม่ถึงจริงๆว่าหนึ่งในสามพี่น้องกลับต้องจบชีวิตลงในเงื้อมือของเย่หยวนเช่นนั้นจะมิให้อาฆาตได้อย่างไร จี้ฉิงหยุนข้าจะจับแกมาทรมานจนต้องร้องขอความตาย โม่ซานถงกระชับมีดสั้นศักดิ์สิทธิ์ในมือแน่นเขาจะใช้มีดสั้นเล่มนี้ค่อยๆแล่เนื้อและเส้นเอ็นของจี้ฉิงหยุนออกมาทีละส่วน จอหลินตงเองก็โกรธแค้นเย่หยวนไม่น้อยเขาไม่คิดเลยว่าอีกฝ่ายจะกล้าใช้กลยุทธ์ลอบแทงหอกจากด้านหลังจริงๆนอกจากนี้เขายังประสบความสำเร็จอีกต่างหาก เพราะในมือของโม่เอ้อถงถือคันช่องทลายเงาอยู่นั้นจึงเป็นสาเหตุที่เย่หยวนเลือกลงมือกับอีกฝ่าย และทันทีที่มีโอกาส เย่หยวนกลับใจกล้าลงมือฆ่าอีกฝ่ายจริงๆไอ้เด็กเหลือขอคนนี้ช่างเด็ดขาดไร้น้ำใจแถมเจ้าหลินตงก็ยังมิทราบอีกว่าในมือของเย่หยวนยังถือไพ่เด็ดอีกกี่ใบซึ่งนี่นับเป็นปัญหาแสนยากลำบากโดยแท้ เขาคาดไม่ถึงจริงๆว่าอีกฝ่ายจะมีกับดักที่สามารถดักจับเหยื่อได้โดยสมบูรณ์ขนาดนี้อยู่ อีกฝ่ายยังคงหนีไปได้ไม่ไกลข้าจะไปไล่ล่ามันก่อน ส่วนพวกเจ้าก็ระวังตัวไว้ให้ดีอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ สิ้นวาจานี้เจ้าหลินตงอันตรธานหายวับในทันทีพร้อมกับสุนัขสวรรค์ ตัวน้อยไปล่ามันซะ ทันทีที่เจ้าหลินตงตะโกนสั่งการออกไปปีกคู่หนึ่งพลันงอกออกจากหลังทั้งสองข้างของสุนัขสวรรค์ สุนัขสวรรค์เร่งตีปีกกระพือขนวิหกทั้งสองข้างชักพากระแสลมสายใหญ่ขับเคลื่อนร่างถีบไกลเป็นสายยาวมันพวยพุ่งพุ่งออกนำเจ้าหลินตงไปหลายช่วงตัวในพริบตาเดียว ส่วนเจ้าหลินตงเองกลับไม่น้อยหน้าร่างแปรสภาพเป็นลำแสงพิสดารพร้อมโฉบออกไปทันที เย่หยวนที่ออกนำไปก่อนเพียงสิบห้านาทีระยะเวลาแค่นี้กลับไม่เพียงพอที่จะสลัดเจาะหลินตง ผู้ซึ่งเป็นเซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์ขนานแท้คนหนึ่งไม่ รับรู้ได้ถึงกระแสพลังหอบหนึ่งของเจ้าหลินตงและสุนัขสวรรค์ที่ไล่หลังมาจากระยะไกลเย่หยวนทราบทันทีว่าอีกฝ่ายไม่รั้งรอโอกาสให้หลบหนีได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นความเร็วของสุนัขสวรรค์ในปัจจุบันกลับมิได้เชื่องช้ากว่าการผสานรวมฟ้าดินของเขาสักนิด เสียงฝีเท้าของเจ้าหลินตงมิได้เบาลงเลยแต่เขาก็ยังคงรำพึงรำพันกับตนเองว่า ไพ่เด็ดในมือไอ้เด็กนี่ยังเหลืออีกเท่าใดกันแน่ ค่ายกลเมื่อครู่สามารถฆ่าเอ้อถงได้จริงๆหรือ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอันใดขึ้น เจ้าหลินตงไม่สามารถวางความคิดนี้ออกจากสมองได้เลย โม่เอ้อถงมีคันช่องทลายเงาอยู่ในมือแท้ๆแต่ไฉนถึงไม่ทำลายค่ายกลก่อน ไม่ว่ารูปแบบการลอบสังหารภายในค่ายกลจะเป็นอย่างไรแต่มันก็ไม่ควรเหนือชั้นไปกว่าเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ได้เลย เจ้าหลินตงรู้สึกว่าเรื่องนี้ช่างแปลกประหลาดสิ้นดี ร่างสามสายยังคงไล่ล่ากันภายในพื้นที่ระดับสี่อย่างดุเดือดพวกเขาตีฝีเท้าไม่หยุดเช่นนี้จนย่างเข้าสามล้านลี้ไปแล้ว ด้วยอัตราความเร็วของสุนัขสวรรค์มันไล่กรวดเข้าใกล้เย่หยวนมากขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มเห็นเงาหลังของเขาได้แล้ว ทันใดนั้นคู่แววตาสุกประกายของสุนัขสวรรค์พลันสว่างวาบร่างของมันหายวับลับตาในบัดดล เสี้ยวพริบตาให้หลังมันถึงกับกระโจนถึงแผ่นหลังของเย่หยวนเป็นที่เรียบร้อย ทั้งๆที่เป็นช่วงเที่ยงวันกลางแสกทว่าไอเย็นจัดกลับสาดส่องสะท้อนแล่นผ่าน คมเขี้ยวสุดแหลมคมพร้อมกรงเล็บสุดสยดสยองพุ่งเข้าจู่โจมหมายทะลวงทรวงอกของเย่หยวนให้ทะลุ แต่อย่างไรก็ตามสุนัขสวรรค์กลับไม่รู้สึกถึงกระแสไออุ่นที่ซึมซาบกรีดผ่านเนื้อหนังและกระดูกบนกายได้เลย ซุ้มเสียงดุจเพชรตัดกระจกเรียบประกายแสงอรุณดุจบุษราคำว่าตวัดสวนทางตัดผ่านสุนัขสวรรค์ได้ในเสี้ยวอึดใจ เส้นขนทั่วทั้งร่างของสุนัขสวรรค์พลันลุกสู้ซ่าลางมรณะสังหรณ์แล่นตรงสู่หัวใจของมันโดยตรง ตัวน้อยระวัง เจาะหลินตรงที่เพิ่งตามมาติดติดร้องคำรามลั่นทว่าเมื่อเห็นภาพฉากตรงหน้าดวงตาพลันต้องแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน จากสุนัขสวรรค์ที่เร่งตีปีกกระพือรีดเค้นความเร็วถึงขีดสุดทว่าตอนนี้มันกลับนิ่งหมอบอยู่บนพื้นดิน เขามาช้าเพียงครึ่งก้าวเท่านั้น ประกายแสงบุษราคำอำพันพุ่งตัดปีกทั้งสองข้างของสุนัขสวรรค์อย่างเลือดเย็นพร้อมโลหิตสาดกระเซ็นเปรอะเปื้อนไปทั่วทั้งบริเวณ สุนัขสวรรค์หอนลั่นแสนสมเพชเวทนามันเร่งฉกฉวยจังหวะสุดท้ายรีบหนีตายเข้าหาเจ้าหลินตงพร้อมทิ้งทวนลำแสงสายหนึ่งเจอรอยเลือดเปื้อนเป็นทางยาว ร่างหนึ่งปรากฏกายขึ้นจากห้วงแห่งความว่างเปล่าอย่างแช่มช้าและเอ่ยกล่าวพลางถอนหายใจว่า ช่างน่าละอายนัก อีกแค่นิดเดียว ข้าก็จะสะบั้นคอสุนัขได้อยู่แล้ว ร่างหนึ่งที่ปรากฏขึ้นยังเป็นใครได้อีกหากมิใช่เย่หยวน เพียงว่าเย่หยวนในตอนนี้ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์เป็นชุดคลุมสีน้ำเงินยาวแล้วชุดขาวก่อนหน้ากลับไม่พบให้เห็นอีกต่อไป ยิ่งสุนัขสวรรค์พยายามดิ้นรนตะเกียกตะกายมากเท่าไรบาดแผลจากปีกที่ถูกตัดก็ยิ่งฉีกออกจนเลือดหลั่งทะลักนองไม่หยุดมันได้แต่นอนจมกองเลือดพลางร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดมิอาจทราบว่ามันกำลังร่ำไห้หรืออ้อนวอนขอชีวิตกันแน่ ซึ่งอาจมีแค่เจ้าหลินตงผู้เป็นสหายคู่ใจเท่านั้นที่เข้าใจมัน ปีกทั้งสองข้างของสุนัขสวรรค์โดนเย่หยวนตัดออกเรียบร้อยแล้วทานโลหิตสองสายพวยพุ่งพุ่งไม่หยุดหย่อนออกจากแผ่นหลังดั่งน้ำพุเลือดในไม่ช้าร่างของมันชักกระตุกจนตัวเกร็งเนื่องจากเสียเลือดมากเกินไป แม้คมดาบเล่มนี้จะไม่สามารถปลิดชีพของสุนัขสวรรค์ได้แต่นั่นก็ทำให้มันประสบความสูญเสียครั้งใหญ่หลวง เจาะหลินตงยังคงนิ่งเงียบแววตาที่จับจ้องสะท้อนเงาร่างเย่หยวนแววรัศมีสุดอาฆาตท่วมท้นใจดวงตาของเขาแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงสดราวกับปีศาจที่กำลังร่ำไห้เป็นสายเลือด หากเย่หยวนอยู่ตรงหน้าเจ้าหลินตงคงกระหน่ำสับร่างเย่หยวนไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนชิ้นแล้ว ความผูกพันระหว่างเขากับสุนัขสวรรค์ตัวนี้มันเกินกว่าเจ้านายและสัตว์เลี้ยงไปนานแล้วพวกเขาทั้งสองเปรียบเสมือนคู่หูรู้ใจ เมื่อคู่หูของเขาจำต้องประสบคราวเคราะห์สุดแสนน่าสังเวชเช่นนี้กระทั่งเขายังรู้สึกระทมขมขื่นใจจนไม่กล้าก้มมองแล้วนี่จะไม่ทำให้เขาอาฆาตแค้นได้อย่างไร ในเวลานี้เองที่เขาเพิ่งตระหนักได้ว่าตนหลงกลหยวนโดยสมบูรณ์ ปรากฏว่าความเร็วของเย่หยวนเหนือชั้นกว่าที่จินตนาการไว้มากนัก ในระหว่างที่พวกเขาติดอยู่ในค่ายกลเทพมายาพิชิตเก้าสวรรค์เย่หยวนได้ผสานรวมฟ้าดินและเร่งความเร็วถึงขีดสุดเพื่อถีบหนีตีระยะห่างก่อนที่จะทิ้งร่างจำแลงเอาไว้เพื่อแสร้งว่ากำลังหนีตาย และพวกเขาก็ถูกหลอกเต็มๆในขณะที่เย่หยวนร่างจำแลงกำลังวิ่งหนีตายเย่หยวนตัวจริงก็ซ่อนตัวอยู่ในห้วงแห่งความว่างเปล่าเพื่อดักรอทั้งสองให้ติดกับดัก ทันทีที่เจ้าหลินตงและสุนัขสวรรค์ไล่ล่าจนพบเงาร่างเย่หยวนพวกเขาก็พลันคิดไปว่านี่จำต้องเป็นเย่หยวนตัวจริงเสียงจริงแต่หารู้ไม่ว่านั้นคือร่างปลอม ผิดพลาดเพียงครั้งเดียวกลับอันตรายถึงตาย ความสนใจทั้งหมดของพวกเขาพุ่งเป้าไปยังเย่หยวนร่างจำแลงจึงทำให้ทั้งคู่มิทันสังเกตเห็นเย่หยวนตัวจริงที่หลบซ่อนอยู่ในห้วงแห่งความว่างเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสุนัขสวรรค์ที่ใช้สัญชาตญาณเป็นดาวเด่นมันมิได้รับรู้ถึงจิตสังหารจากเย่หยวนโดยสิ้นเชิงมันเพียงตามกลิ่นของเย่หยวนร่างจำแลงอย่างเดียวจนไม่สนรอบข้าง เย่หยวนร่างจำแลงตนนี้ยังคงสวมชุดอาภรณ์สีขาวตัวเดิมที่อาบย้อมไปด้วยเลือดหรือเป็นไปได้ไหมว่าสุนัขสวรรค์ตัวนี้จะแยกกลิ่นออก กลิ่นโลหิตคือของเย่หยวนอย่างชัดแจ้งตามสัญชาตญาณมันต้องการฆ่าเย่หยวนในทันทีพร้อมพุ่งโจมตีโดยไม่ทันยั้งคิดระวังตัว วาจาคำอธิบายอาจดูยืดยาวแต่ในความเป็นจริงทุกอย่างกลับเกิดขึ้นเพียงเสี้ยวอึดใจดั่งประกายไฟแลบจากโลหะ เหตุการณ์ไม่คาดฝันฉากใหญ่นี้ทำให้เจ้าหลินตงและสุนัขสวรรค์ประสบความสูญเสียครั้งใหญ่หลวงโดยไม่ทันตอบสนองแม้สักนิด ถึงอย่างไรกลับไม่สามารถลอบเอาชีวิตได้เย่หยวนจึงไม่ค่อยพึงพอใจกับความสำเร็จครั้งนี้เท่าไหร่นัก คมดาบเล่มนี้เย่หยวนถึงขั้นหยิบยืมพลังดาบพิชิตมารฟ้ามาใช้กว่าจะระดมพลังเตรียมรั้งรออยู่ตั้งนานหวังสะบั้นหัวสุนัขในพริบตาทว่ากลับคาดไม่ถึงมันกลับหลบดาวพิฆาตได้อย่างฉิวเฉียด จี้ชิงหยุนเจ้ารนหาที่ตายเอง เจ้าหลินตงกัดฟันแน่นพลางเค้นเสียงกล่าวด้วยความเกลียดชัง ไม่ทราบเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้วที่เขามิได้อาฆาตแค้นขนาดนี้มาก่อน เขายอมตัดใจทนเห็นคู่หูของตนสิ้นใจไปเลยดีกว่าต้องมาเห็นมันนอนชักดิ้นชักงออย่างทรมานเช่นนี้ ต่อหน้าเผชิญกับความโกรธเกรี้ยวสุดอาฆาตแค้นของเจ้าหลินตงเย่หยวนกลับกล่าวขึ้นอย่างเฉยเมยว่า อย่างไรเจ้าก็ไม่คิดปล่อยข้า อย่าลืมเสียพวกเจ้ามาที่นี่เพื่อฆ่าข้าตั้งแต่ต้นซึ่งพวกเจ้าเองก็ควรทำใจที่จะถูกฆ่าเช่นกัน แต่จงสลักจำเอาไว้ เจ้าไม่มีวันฆ่าข้าได้ เจ้าหลินตงกล่าวอย่างอาฆาตศาสตร์แววอำมหิตตอบ เช่นนั้นหรือ ข้าก็อยากรู้เสียว่าเจ้าจะมากเล่ห์หลักเหลี่ยมเพียงใด วันนี้ข้าจะสับเจ้าเป็นหมื่นชิ้น ทันใดนั้นเจ้าหลินตงกู่ร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหสุดขีดหนามแหลมคมสุดน่าสยดสยองพลันงอกขึ้นตามตัวพร้อมกรงเล็บยาว ฟันซี่กลายมาเป็นคมเขี้ยวงอกปรากฏ ร่างของเขาค่อยๆขยายใหญ่กำยำหนาจนท้ายที่สุดกลายมาเป็นอสูรสุนัขขนาดยักษ์ย้าย กลายร่างเป็นสุนัข นี่คงเป็นร่างที่ทรงพลังที่สุดของเจ้า พินิจจากรูปร่างลักษณะสมคำร่ำลือแล้วที่มีนามขานว่าจอมราชันอสูรล่าวิญญาณผนวกกับสุนัขตัวน้อยที่ใกล้ตายนั้น ฮ่าฮ่า ช่างเหมาะสมช่างเหมาะสม เย่หยวนกล่าวขึ้นด้วยท่าทางขบขัน เจ้าหลินตงกลายร่างเป็นอสูรสุนัขเต็มตัวแต่เขายังคงกล่าววาจาภาษามนุษย์ขึ้นว่า หวังว่ายังคงหัวเราะเช่นนี้ได้อีกสักพัก จู่ๆร่างสุนัขกำยำขนาดยักษ์ย้ายของเจ้าหลินตงพลันหายลับเย่หยวนดั่งรู้สึกเย็นสถานที่คอหอยก่อนที่กรงเล็บยาวของเจ้าหลินตงจะปราดถึงคอหอยในอึดใจต่อมา ทักษะกระบวนโจมตีเช่นนี้พิมพ์เดียวกับสุนัขสวรรค์ไม่มีผิด อย่างไรก็แล้วแต่ภายใต้สภาวะคนฟ้ารวมเป็นหนึ่งของเย่หยวนที่ปลดปล่อยถึงขีดสุดนี้ทุกอิริยาบถการเคลื่อนไหวของเจ้าหลินตงล้วนอยู่ในสายตาของเย่หยวนทั้งสิ้น เขามิได้ตื่นตระหนกแม้แต่น้อยดาบพิชิตมารฟ้าปรากฏขึ้นพร้อมแทงสวนไปที่คอหอยของเจ้าหลินตงในทันที ถึงดาบพิชิตมารฟ้าเป็นต่อออกตัวช้ากว่าทว่าในความเป็นจริงปลายดาบยาวกลับจี้ถึงคอหอยเจ้าหลินตงแล้ว กรงเล็บยาวที่ปราดใส่เย่หยวนพลันชะงักชักกลับโดยไวโดยไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากยังฝืนโจมตีเย่หยวนต่อไปกลับเป็นตัวเขาที่ต้องสิ้นลมแทน พานพบผู้ชนะที่ทางแคบ เสี้ยวอึดใจแห่งความเป็นตายเจ้าหลินตงยังต้องยอมแพ้ในท้ายที่สุด กรงเล็บยาววาดออกเป็นวงกว้างเข้าต้านรับดาบพิชิตมารที่โต้สวนพร้อมร่างกำยำที่บิดพลิ้วเคลื่อนไหวออกเพื่อเลี่ยงหลบ กรงเล็บยาวพลันตวัดออกปลายคมดาบพลันตวัดเข้าหนึ่งกระบวนแรกหนึ่งกระบวนแม้เจาะหลินตงจะถอนการโจมตีออกแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะทิ้งทวนฝากรอยแผล ส่วนคมดาบยาวสุดท้ายที่พุ่งสวนเข้ามาถึงจะถูกกรงเล็บยาวปัดป้องได้ทันทว่านั้นกลับมิใช่ทั้งหมดปลายดาบยาวตวัดเฉียวเรียวคอของเจ้าหลินตงไปอย่างฉิวเฉียด คู่หูอาการร่อแร่เช่นนี้ยังคิดเข้าสัประยุทธ์กับข้าจริงๆแล้วเจ้ายังกล้าพูดได้อย่างไรว่าตนรักคู่หู เย่หยวนมิได้สนใจความเจ็บปวดอันแสบแล่นที่คอหอยเขาเอ่ยปากกล่าวเย้ยหยันอีกฝ่าย อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะทุกคน